พาทุกคนมาเดินตลาดที่อยู่กลางเมืองเลยทุกคน
ใช่
วันนี้เรามีภารกิจเราจะให้เงิน 1,000 บาท ดูซิว่ามาเดินตลาดนี้เนี่ยจะกินอะไรได้บ้าง
โอ้ คุณกดเงินมายัง
ผมมีเงินครับผมมีเงิน
เวอร์จริงอ่ะ เอาออกมาเลยออกเลยออกมาเลย
ได้สูตรใหม่แล้วแม่กลับไปแกะสูตร
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
iBank Diary ครับและนี่คือรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ
โอ
ย
้
โอ้โหวันนี้นะฮะเราพาทุกคนมาเดินตลาดที่อยู่กลางเมืองเลยทุกคน
ใช่ ใช่ตลาดเปิดใหม่ใจกลางเมืองกรุงเทพไม่มาไม่ได้แล้ว
ไปมาหลายประเทศแล้วคราวนี้มาดูสตรีทฟู้ดที่กรุงเทพกันบ้างนะตอนนี้เราอยู่กันที่จ๊อดแฟร์นะฮะวันนี้เรามีภารกิจเราจะให้เงิน 1,000 บาทดูซิว่ามาเดินตลาดนี้เนี่ยจะกินอะไรได้บ้าง
โอ้ คุณกดเงินมายัง
ผมมีเงินครับผมมีเงิน
อ๋อ โอเคโอเค
แต่วันนี้เรามีคนมาหลายคนถ้าคนละ 1,000 บาทเนี่ยก็ใช้งบเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในจ๊อดแฟร์เนี่ยมีอาหารน่าทานเยอะไหมไปต้องบอกก่อนเลยว่าจ๊อดแฟร์เนี่ยนะเขาอยู่หลังเซ็นทรัลพระราม 9ถ้าเกิดสมมติว่าใครเนี่ยเคยมาเซ็นทรัลพระราม 9ก็จะรู้เนาะว่าข้างหลังมันจะเป็นทางโล่งที่แบบเยอะมากๆหิวมากและลานตามากๆอยากทานไปซะทุกร้านเลย ร้านเล้งแซ่บตอนนี้ก็คือคนเยอะมากแล้ววันที่ไอกับแบงค์มาเนี่ยวันนี้มันคือวันศุกร์ร้านเล้งแซ่บเนี่ยคือโด่งดังมากนะคะทุกคนพี่ตาอยากกินอะไร
ยังไม่รู้เลยกินอะไรดูเรื่อยๆก่อน
ป้าใส่กางเกงยางยืดมาเลย
เก็บพุงนะ
เออพร้อมเลยอ่ะพร้อมเลยอุ้ยมีกุ้งเต้นด้วยอ่ะทุกคนเอาอีกแล้วกุ้งเต้นอ่ะเธอ
เฮ้ยนี่คิวอะไรยาวมากเลย
คิวเล้งคิวเล้ง
จริงเหรอ
คือเล้งนี่คือปังมาก
100 กว่าคิวคนแบบ
ใช่ไม่รู้ว่าวันนี้เราอ่ะจะได้กินอะไรบ้างพอทุกร้านคิวแน่นหมดอันนี้อะไรอ่ะแบงค์แมงกะพรุนย่างเด็กๆไป
สักหน่อยไหมล่ะเรียกน้ำย่อยหน่อย
กระดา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 เริ่มจากร้านนี้เลยร้านแมงกระพรุนย่างนะไม้ละ30 บาททุกคน3 ไม้ค่ะ แมงกระพรุนนะทุกคน
ไม้ใหญ่มาก มาชิมกันนะ
อร่อย
อร่อยอร่อยกรอบเด้งสู้ฟันมากอร่อยอร่อย
กรอบเลยอ่ะ แมงกระพรุนอร่อยอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เลยแบงค์ชิมเลย
แล้ว
ทำไมเขาทำให้มันกรอบได้ขนาดนี้กินเพลินมากอะทุกคนดีมากเลย นายกินอะไรคะ กินวอฟเฟิลค่ะ
บอลบัฟเฟิลค่ะ
นิลากินแป้งช็อกโกแลตช็อกโกแลตแล้วก็ dark chocolate นิลาใส่ช็อกโกแลต
ไก่ทอด spicy กับไก่ทอดชีส
ราคาน่ารักมาก 2 ชิ้น 30 บาทหม่าล่า มีลาบ hot and spicy นะ ชีสบาร์บีคิวนะทุกคนโห มีหลายรสมากอ่ะ
อันนี้40 บาทครับผมหายไป40ก็เหลือประมาณ220 กว่า
เฮ้ย แม่
ดูเอาดูเอา
มาชิมหน่อยลองท้องลองท้อง รสอะไรเนี่ย
น่าจะซูบิชิมั้งอันนี้
คนได้ของกินไปคนละ
89
เดินกินไปได้เลยเขาปวดท้องกินเขาปวดท้องกินแม่ก็เลยบอกว่างั้นกินนี้ไปเลยก็ได้ลูกไม่เป็นไรเพราะว่าคนเยอะมาก
อ่ะแล้วเดินเอาเดินซอยไหนเดินซอยแรกก่อนไหม
ไปเดินสายแรกก่อนไป
โคตรโคตรอร่อยไหมฟินเลยน่าฟินเลย
เยี่ยมเลย
โอ้โหน่าฟินมาก
ไป
เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันนะคะร้านนี้เป็นร้านของอิสลามเลยไหมปากหม้อนิมะกรุบกริบกรุบกริบนะยายเนาะ
จีเลยใช่ไหม ใช่ใช่
ดูคนนี้ก่อนเลยพี่
โอ้โหเนิร์ดนิวทูล่าด้วย
เขาเก็บปากหม้อสองหน้าก็คือหนึ่งหน้ากุ้งสองก็คือหน้ารวมเนาะสั่งแค่สองอย่าง
หน้าร้านดูน่ากินมากแล้วคนเยอะมาก
น่าทานมากน่ากิน ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะเขาก็แนะนำมาให้ใส่กับซีอิ๊วหวานนี้เลยแล้วก็ใส่นิดนึงเพราะว่าแบงค์ไม่ค่อยกินนี่ ส่วนอันนี้ที่เป็นน้ำเนี่ยเราสามารถปรุงเป็นเย็นตาโฟก็ได้ลืมพกซอสเย็นตาโฟยายเอ๋มาดูซิหรือเราจะปรุงต้มยำก็ได้เพราะว่าเขามีเครื่องให้ครบเลยอันนี้เรากินเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้พ่อแบงค์
ของยายเป็นแบบรวมราดนี่เลยราดเลยราดอย่างนี้เลยเราชอบฉ่ำๆแล้วได้ฉ่ำๆไปเลยเดี๋ยวยายชิมก่อนนะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
ใครเขาลือ
อร่อยแป้งก็บางเหนียวแล้วก็นุ่ม
ของไอ้นะเป็นไส้กุ้งฉันชอบมากแป้งบางเหนียวและนุ่มมากทุกคน เอาอีก
ราดเยอะๆให้ฉ่ำๆแบบตักให้น้ำอยู่ในช้อนด้วยแบบจะได้รสชาติอร่อยอร่อยกุ้งกุ้ง
อันนี้คือร้านแรกที่เราแรนดอมเข้ามานั่ง
ดูทรงแล้วดูน่าจะอร่อยทุกร้านคนเยอะทุกร้านเลยอ๋อ
ใช่
อืม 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 อร่อยนะ
อร่อยปะโอ้ยทิชชู่
อืมอร่อยนะแม่นะแบบแห้งอ่ะดีเลยทุกคน
เอาอีก อยากกินอีกเลยอ่ะ
มีหลายไส้นะทุกคนเลือก
มีปูอัดมีข้าวโพดมีวุ้นเส้นมีผักรวมมีอะไรคือมันมีเยอะมากแล้วแต่ละที่เรากินเนาะดี
อร่อย
ดีมาก
แม่เอ๋ยังชมเลยเธอคือน้ำซุปอร่อยมากไม่ปรุงจ้าดีจ้า
แม่ได้สูตรใหม่แล้วแม่กลับไปแกะสูตร
เขาใส่เส้นนี้ด้วยเธอคือแบบโอเคเลย
ยังไง
คิดถูกมากที่เข้าร้านนี้ร้านแรกเฮ้ยอร่อยมากเลยทุกคนดีมาก
น้ำลาย โหอร่อย
รสชาติเพนๆแบบดีเลยไม่เซ็งอ่ะนึกออกปะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเมื่อกี้นะครับก็ราคา219 บาทนะฮะตอนนี้แม่ลูกเข้ามาช้อปปิ้งกันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหคือตลาดเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ของกินอ่ะมันมีแบบว่าของให้ช้อปปิ้งนี่คือนิลลาชอบมาก
ใช่ 4 ชิ้น 100
เหรอ
ร้านที่เราถ่ายให้ดูก็คือร้านซีฟู้ดยกเซ็ตเขาก็ไม่ได้แพงนะ700เอง
700แบบได้เยอะมากนะ
นี่ก็ยกทะเลก็800คือแบบเราแบบมากับเพื่อนอ่ะแล้วหันหารกันอ่ะทุกคนกุ้งปูหอยปูปลาก็ถือว่าโอเคแต่เวียดนามก็คือได้ล็อบสเตอร์ เดินมากลางซอย2เดี๋ยวเราจะกินหมูทอดกันทุกคนหมูทอดไม้ละ12 บาทได้มาแล้วนะคะหมูทอดนะคะเน้นมันเป็นแจ่วปลาร้าสุกทุกคน3อย่างนี้34 บาท
กินทุกอย่างที่ขวางหน้านะตอนนี้ โอ้โหเป็นไง
จุ้งช่วง
โอ้เยอะมาก
อ่ะพ่อ ดีนะ
อร่อย
อร่อยทุกคนเดี๋ยวไปกินแล้วต่อไปกันปะ เรามาจอดกันที่ร้านของหวานกึ่งคาว
กินแบบสลับสลับกันไปนะแบบเดี๋ยวกลับไปคาวเดี๋ยวกลับไปหวาน
เรียกว่ากินแบบฟิวชั่น
ไม่ใช่ฟิวชั่นกินแบบ feel ฉันน่ะ ฉันอยากกินอะไรฉันก็กิน
ใช่เขาแถมให้เราด้วยเธอ signature ของร้านไข่เค็มเธออุ้ยกำลังร้อนเลยเราต้องเอาให้บอกเขาเลย อร่อยมากอ่ะจนออกข้างปากหมดเลยเธอ ที่ฉันรู้ก็คือมีไข่เค็มกับไข่เค็มฝอยทองแต่เมื่อกี้ฉันกินจากของแถมจากทางร้านไปแล้วก็คือไข่เค็มอร่อยมาก โอ้ย
ทั้งแป้งทั้งไส้เขาละมุนมาก
มัทฉะมัทฉะ
ไส้เยอะมาก
ใช่
ไส้เพียบเลยแป้งนิ่มมากเลยอร่อยอร่อยมาก
แป้งนิ่มแป้งไม่ร่วน
อร่อยเลยทุกคน
เจออีกร้านหนึ่งแล้วทุกคนร้านลูกหมึกทอดเธอน่าทานมากอันเล็กนะคะ60
เหลืองปรับได้
บาทนะคะร้านนี้นะอยู่ตรงซอยที่3ล็อก C21 นี่ร้านลูกหมึกทอดเอามา
จิ้มแซ่บมาก
เหรอ
แค่หน้าตาหล่อเฉยครับหล่อเฉยครับหล่อเฉยครับเย้
เขาบอกว่าคุณมาดูนะคอมอ่ะคนไหนให้ทาย
ดูฟันก็รู้ทุกคน
ไม่ต้องพูด อุ้ยน้ำจิ้มอร่อยว่ะน้ำจิ้มอร่อยอ่ะทุกคน มาตามด้วยทุกคนของแซ่บ ทุกคน
คิดถึงเกาหลีไหม
ขอเอ้ยเราจะพูดพอดีเลยขอวาร์ปมาเกาหลีนิดนึง นี่นะคะหนึ่งไม้
35 บาท1,000กินได้ทั้งตลาดเลยเนี่ย ของกินเยอะมากโอ้ร้อนมากทุกคน
โอ้ดีแล้ว
คิดถึงเกาหลีอ่ะ ต้องกินไปด้วยแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกคน
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นประเทศอื่นหนาว
อร่อยอร่อย
แม่ขอไปต่อแล้วนะ
เออ มาครับตอนนี้หลานชายผมสายเนื้อเหมือนกับผมนะก็ต้องจัดเนื้อลูกเต๋าหน่อยมีพริกไทยดำมีหม่าล่ามีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เต๋าพริกไทยดำครับเป็นเนื้อ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
120 บาทครับผม
120
เนื้อ
นิ่มเคี้ยวง่ายละลายเลย
ลายเหรอ
ได้ละลาย จริงอ่ะจริง
อร่อย
จริงเหรอ
อร่อย
อร่อยนะ
พี่อร่อยอ่ะขอกินฟรีตลอดไปได้ปะ
ได้เหรอ
ขอกินฟรีว่ะ
ได้ไหมอร่อยแล้วขอกินฟรีตลอดไปยืนตรงเนี้ยผมจะช่วยพี่ขาย
ตลกแดง
อร่อยมากเนื้อนิ่มมากเลยนะ
อร่อยนิ่มเลย
หอมไหมหอมไหม
เนื้อเขานุ่มมากนะ
ขอบคุณครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง
เนื้อก็นุ่มเนื้อนุ่มมากเนื้อนุ่มมากเนื้อก็นุ่มมากเลยไม่เหนียวแล้วมีกลิ่นหอม
เราอยู่ร้านหอยย่างชีสนะคะมีทั้งหอยเชลล์หอยแมงภู่
แม่สั่งอะไรไปบ้าง
หอยสายยาวอ่ะ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่ไข่มาโย spicy ไข่กุ้งสลัดปูอัด
15 บาทเองเหรอ
15 บาท7 ตัว 100ไซส์นี้นะพ่อแบงค์
เหรอได้หมดเลยเหรอ
7 ตัว 100ไซส์นี้แต่ถ้าเป็นตัวที่ไอ้สั่ง4 ตัว 120ก็จะเพิ่มพูนมาหน่อย
ร้านนี้เท่ากับว่าเราลบไป120 บาท
คือหอยได้แล้วต้องทานเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ร้อน แต่ร้อนมากเลยอ่ะโอ้ยอุ้ยร้อนน่าจะผูแล้วจะผูแล้วจะผู
เราจะผม กินได้หมดอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อ มันเป็นหอยแมงภู่แล้วโปะด้วยสลัดไข่กุ้ง
อ่า
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อเหรอ
ยังไง
อร่อยเข้าใจเลยว่าทำไมคนซื้อเยอะ เวอร์จริงอ่ะ เอาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
การกินชีสได้ยากลำบากนิดนึงร้อนฮะ
จะมีไอซัดแบงค์โซ้ยทุกพีวีตันอ่ะปั่นอยู่คนเดียวอะ
มาโย
มาโยเป็นไงโอ้โห โอ้โห โอ้โห เป่าหน่อยเป่าหน่อย โอ้โห
หอยแมงภู่ราดมาเยอะ
เฮ้ยหอยแมงภู่แล้วป่ะทุกคนกินได้ยัง
มาแล้ว
เป็นไงเป็นไง
อร่อยนะ
มาแล้ว
ไปยังหน้าคือเหลือ
อร่อย เดี๋ยวไว้หมดเลย
กูด
อร่อยเนาะไปดูที่อื่นกันต่อไป
เจอของที่ผมอยากกินที่สุดหัวกุ้งแก้วแบบเสียบไม้หามาหลายตลาดแล้วไม่เคยเจอ ตลาดนี้มีนะไม้ละ25 บาทมาแล้วทุกคน โอ้ดูน้ำจิ้ม ในใจผมเลยเนี่ย น้ำจิ้มอร่อยอยากนั่งแกะกินอ่ะแต่ว่ามันอร่อยมากอ่ะ
เฮ้ยมีคนรูดโชว์หลัง
ไม่มันจะ กินเพลิน อร่อย
ตอนนี้นะคะน่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วไมโลรถโรงเรียนนิลาออเดอร์มาค่ะเดี๋ยวไปดูว่ารสชาติเป็นยังไงเหมือนเราแบบตอนเด็กๆที่กินไหม
กินอะไรฮะเนี่ย
กินแมโลค่ะ อร่อยค่ะ
จบไปแล้วนะครับกับตลาดจ๊อดแฟร์เป็นไงบ้างครับทุกคน
โอ้ยอิ่มอร่อยมาก
อิ่มอะไรเผ็ดกิน
เธอหลังกล้องฉันกินไปตั้งเท่าไหร่แต่ร้านเธอกินคนละ2 อัน 3 อันรอบนั้นก็ฉันรับหมด
ตลาดนี้เป็นไงแม่สำหรับแม่
แนะนำเลยถ้าใครที่สายกินไม่ว่าจะสารพัดอาหารเมนูที่ไหนที่ไหนที่ไหนแนะนำเลยให้มาที่นี่เลยของกินเยอะมาก
เออ
เยอะจริงๆ
เยอะมากจริงๆ
กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดอ่ะเอาเป็นว่ามาวันเดียวกินได้ไม่ครบทุกร้าน
จริ่งใช่แล้วพี่ตาลน่ะพี่ตาลชอบอะไรครับ
ใช ใช่
ชอบหลายอย่างเพราะมันเป็นหลายอย่างที่แบบตันไม่เคยกินไงแล้วก็เลยแบบชอบ
ใครที่มาเนี่ยแนะนำเลยนะถ้าเกิดสมมติว่ามากับเพื่อนวันธรรมดาได้ก็มานะแต่วันศุกร์คนก็จะคึกคืนนู่นนี่นั่น
ใช่คนเยอะคนเยอะคนเยอะไปหน่อย
เยอะ
แนะนำนะมาได้ทุกวันแหละครับแต่ถ้าเกิดอยากมาให้คนน้อยๆหน่อยก็มาวันธรรมดาเนาะวันที่พวกเรามาคือใช่เปิดทุกวันไปยาวๆเลยนะมันไม่ได้เป็นแบบเทศกาลอาหารมัน
ใช่เพราะเขาเปิดทุกวัน
เออ
เป็นตลาดที่ตั้งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยข้างหลังนี่เลยนะฮะที่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้คือเซ็นทรัลพระราม 9นะใครที่มาก็มาจอดรถตรงนี้นะแล้วก็เดินข้ามไปนิดเดียวครับใครมีตลาดที่น่าสนใจหรือตลาดที่ของกินเยอะๆแนะนำพวกเรามาอีกนะฮะอยากให้พวกเราไปเดินตลาดไหนคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปครับคลิปนี้จบแล้วยังไงก็ฝาก
ได้ กดไลค์กดแชร์กด
ไลฟ์
subscribe ช่อง IceBank Diary ด้วยนะจ๊ะที่สำคัญนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะเดี๋ยวเราจะพาครอบครัวเราไปตะเวนกินที่ไหนคอยดูกันนะจ๊ะ
ตามไปนะครับเจอกับรายการไอซัดแบงโซ
ไอ้สัตว์แบงซอยไปคนละทาง
ย
ไม่ได้ออกคลิปนานลืม
เอ้ยดารา
ไอซัดแบงโซ ปิ้วปิ้วปิ้ว
เออ
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน กดติดตามช่อง iBank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย